สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ นะครับ เป็นแนวแท้นะครับนะ ก็เกิดมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะ ก็จะมีรับของฟรี ของฟรีก็จะแจกดาบ แล้วก็ มันจะมีดาบแล้วก็อันนี้ ดาบแล้วก็อาหารนี่แหละสองอย่างที่มันแจกนะครับ ส่วนของที่ผมเล่นอยู่แอดมินให้นะ ต้องที่จริงต้องไปฟาร์มมันนะครับ ตรงนี้คือ all warp นี่ก็เป็นแบบฟาร์มสามารถที่อันนั้นได้นะ นี่ ฟาร์ม แกะเหลือง ชื่อเซิร์ฟแกะเหลืองนะครับ แล้วก็มี11นะครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไรผมพามันดูนะ หนึ่งเซนในลงได้กับแบนคืออะไรอะ 11อุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหยาก็ไม่มี โอ้ยาตรงนี้ครับXD โอ้โห รู้สึกว่าจะยาอะไรจะหายากนะ เงินผมมีเท่าไหร่หมดแล้วบ้างเนี่ย ซื้อได้ป่าวะ ไม่ได้ละ XD หมดแล้วอะ ไม่มียาครับ ไม่มียา โอ้โห คนลงเต็มเลย ผมว่าผมอาจจะไม่รอดนะ <laughs> ดูดิ ดูดิ โอ้ โอเคได้ละ ไป เฮ้ย ทำไมยิงไม่ได้อะเฮ้ย ยิงไม่ออกเฮ้ย นี่มันลูกซองไซก้าเหรอ อ้าวยิงกันไม่ได้ อุ๊ย ยิงได้นี่หว่า อ๋อ นอก safe งั้นเข้า safe แป๊บ เข้า safe แป๊บ กระสุนซองหน่อย กระสุนซอง เฮ้ย หัวซอมบี้ ขอแล้วกันนำทำอะไรวะ คลิกขวาได้ป่ะ เฮ้ย คลิกได้ครับ นี่มันยิงข้างนอกได้ครับ เอากระสุนซองมา เอาดิ กูสู้ กูสู้ กูบอกเลยกูสู้ อย่า มาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปัง ตายไปดิ ตายไปดิบอกเลย อุ๊ย ชิงเลยจ้า เอาดิเอาดิเอาดิยิงจากระยะไกลเลยครับ มาดิ บล็อกแตกครับบล็อกแตกบล็อกแตก โอ้โห เกือบแห้ง ได้เสียงสไนครับ นี่ผีนี่ปืนนี่ก็ยิงได้นะผีอะเนี่ยเห็นไหม ไม่กล้ามาสิไม่กล้ามาสิเฮ้ยมีบอสด้วย นั่นบอสตัวยังใหญ่เลย กูจะตายจะตายจะตาย จะตายนี่ ตาย ตายไปดิ กูจะตายจะตาย จะตายอ่ะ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  ขอปั๊มยาก่อนแล้วกันขอปั๊มยารัวๆแล้วกัน เอาดิเอาดิเอาดิ ผีมันตามใครวะ โอ้ยนั่นแม่งเกือบตายแล้วโอ้ ยิงซอมบี้ เป็นไง ตายไปดินั่นน่ะ เป็นไงล่ะ โอเคทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ นี่เป็นไงคนเยอะนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ บ๊ายบายครับผม